สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะสำหรับแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันในมื้อนี้เป็นนิเคอิ VIP กับปกติเช้าบ่ายเนาะจ้ะของงวดประจำวันที่ 7 เดือนมีนาคม 2565เนาะจ้ะแนวทางกะมีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะกับบ่ว่ากัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่ 6 เนาะก็มีแต่ VIP เนาะจ๊ะนิเคอิ VIP เสาร์อาทิตย์กะนิเคอิปกติกะบ่มีเนาะจ๊ะเนาะกะหยุดไปกะมีแต่ VIP สำหรับ VIP นี่มีทุกมื้อเนาะจ๊ะพี่น้องท่านใดนำไปเป็นแนวทางก็ได้ทุกมื้อเนาะส่วนผลที่ออกของวันที่ 6 เนาะจ๊ะนิเคอิ VIP เช้า 7 372 กับ 61 372 เข้า 27เนาะจ๊ะได้เป็นตัวเน้นแล้วก็ได้เป็นตัวกลับเนาะ27 72 เด่นวิ่งรูด ส่วน 61เนาะจ๊ะ61กะเข้าตารางวันเนาะ61 เข้าตารางวัน ส่วนนิเค VIP บ่าย 280 280 เข้าเด่น 8 วิ่งรูด เสียดายตัวเจาะบ่มาเนาะ เข้าเป็นตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ๊ะ2กับมาหลักร้อยเนาะ ส่วน 33 33เฮาก็หลุดไป ตารางวัน3กับมาคือกันเนาะจ๊ะ3กับมาเนาะกะยินดีกับพี่น้อง FC ที่เพิ่นตามแนวทางนิเคอิ VIP นะจ๊ะเข้าไปในรอบเช้าเนาะรอบเช้าเข้า72ได้27ตัวกลับตัวเน้นเนาะจ๊ะส่วนตารางวันก็เข้า61เนาะจ๊ะแตกบนล่างเนาะจ๊ะในรอบ VIP เช้าเนาะแต่ส่วนแนวทางที่แอดให้ไปนิเคอิปกติของวันที่4เนาะจ๊ะก็หลุดไปนะจ๊ะเนาะแต่ส่วนมากที่แอดคิดคำนวณเนาะแอดคิดคำนวณก็จะคิดคำนวณเป็นนิเคอิปกติเนาะจ๊ะที่เคยลงให้พี่น้อง FC ประจำเนาะก็สำหรับแนวทางวันที่7เนาะจ๊ะแอดมินก็ให้ไปปกติกับ VIP ถ้ามักถ้าชอบรอบใดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจ๊ะเนาะสำหรับพี่น้องที่เพิ่นมักหุ้นนิเคอิเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่7เนาะจ๊ะแอดมินก็จะให้ตัวเด่นเนาะตัวเด่นที่6กับ5เนาะจ๊ะ6กับ5วิ่งรูด ส่วนตารางวันเนาะจะให้1ให้8ให้4แล้วก็ให้9เนาะสายวิ่งรูดก็นำไปวิ่งรูดได้เนาะหรือว่าจะจับคู่ได้หนีได้เลยเนาะจ๊ะส่วนตัวที่แอดมินเจาะได้ก็จะมี61 65 68 69 51 55 58 59เนาะ ส่วน6กับ9นี่ตัวเดียวกันเนาะย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจะมักชอบคู่ใดก็อย่าลืมกลับหัวนำเนาะส่วน2ตัวก็เน้นไปกลับทุกรอบเนาะจ้ะทุกรอบต้องเน้นไปกลับนำเนาะ6กับ9เนาะจ้ะ6กับ9ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน อันนี้6191 6595 6898เนาะ6996ก็คือตัวเดียวกันนะจ๊ะ59 56ก็คือตัวเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามักชอบก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาหยิบจับไปใส่เป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะเพราะว่าแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนตัวเน้นมี6 5 6 9 5 1 5 8เนาะ สำหรับ ส่วนตัวเน้นเนี่ยเป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็ตามแอดมินได้ถ้าบ่มักบ่ชอบก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ตัวที่มีอยู่ในใจได้เลยเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ฝากไว้เนาะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะขอให้มีโชคมีลาภร่ำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนจ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ